สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ พี เจ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ข่าวช้ามาแล้วค่ะทุกคน เป็นเรื่องเล่าของแอดเพนนะคะพี่น้อง สำหรับข่าวมื้อนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารที่ได้เก็บมาบอกให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะซาแน่นะคะ เป็นเรื่องเล่าของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็คืออยากจะมาหยิบยกมาบอกให้ฟังแน่ว่าบอสโจน้อยใจเสี่ยว เพิ่นน้อยใจเสี่ยนนท์เฮ็ดหยังประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่มาบอกสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแอดเพนเองก็ได้เข้าไปเบิ่งว่าโอ้บอสโจเพิ่นนัดเสี่ยวกินข้าวพี่น้อง สำหรับเสี่ยนนท์นี่ก็คือบอกได้ว่าคู่หู คู่บารมี คู่เพื่อนคู่กาย เป็นเพื่อนกันจากแรกเริ่มเดิมที่เลยเด้พี่น้อง นับตั้งแต่บอสโจได้ไปซื้อรถแห่ของเสี่ยนนท์นะคะ แล้วก็ไปไปมาๆก็ได้ชวนเสี่ยนนท์มาเฮ็ดลำโพงนะคะ มารับประมาณรับเรื่องเล่าของเครื่องเสียง เรื่องเล่าของไฟให้เฮาแน่ประมาณนั้นนะคะเทิงเวทีพร้อม อันนี้ถือว่าเป็นเป็นว่าเพิ่นย่างคู่กัน เดินคู่กันไปตลอด แล้วก็จะไม่มีวันแยกจากกันพร้อมได้อพี่น้องแม่นบ่คะ เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเพิ่นเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพง แล้วก็เพิ่นตั้งชื่อให้ช่องอ่าสอนให้เฮ็ด YouTube นี่ก็สอนมากับมือชื่อช่องว่าเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจกันนี่คือเสี่ยบอสโจเป็นคนตั้งให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นถือว่าเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเดินทางคู่กันไปตลอดแม้แต่ตอนนี้ก็ไปเปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดเครื่องเสียงกำลังสิเฮ็ดเวทีก็ล้วนแล้วแต่เป็นความรับผิดชอบของเสี่ยนนท์นะคะบัดนี้เสี่ยนนท์บอกเอ่อบอสโจบอกว่าน้อยใจเสี่ยวบักคักว่าซั่นบ่มากินข้าวกินน้ำนำกันจั่งซี้ตั้งโดนแล้วว่าซั่นเสี่ยนนท์ว่าประมาณสามเดือนกว่าแล้วที่เสี่ยนนท์บ่ได้มาโดม เป็นหยังว่าติยากการยากงานคือกันนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเวลาได้มาพบพ้อกันในส่วนของการกินข้าวพ้อกันแต่ในหน้างานก็พูดคุยกันไปเฮ็ดคอนเทนต์กันไปโน่นนี่นั่นดูแลนำกันเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างยากนะคะบอสโจว่าน้อยใจเสี่ยวหรือเปล่าว่าซั่นว่าประมาณนี้เนาะเนาะอ่าแอดมินก็เลยถามมาว่าแม่นน้อยใจเสี่ยวติประมาณนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะบ่มากินข้าวนำกันจักเทื่อ ไปตั้งแต่บ้านลูกสาวว่าซั่นว่าแต่จริงๆแล้วก็คือบอสโจแฮ่งบ่มีเวลาคักเมื่อบ่มีเวลาก็ยกทุกอย่างให้เสี่ยนนท์ได้ไปดูแลลูกสาวนะคะได้ไปดูแลอุ๋งอิ๋งแทนเจ้าของนั่นละความหมายนะคะแต่บางที่อุ๋งอิ๋งก็น้อยใจพ่ออีกเด้อพี่น้อง มาพอบ่มาจักเถื่อมีแต่พ่อนนท์มาเพราะว่าแม่นบ่คะแต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือบอสโจได้ฝากลูกสาวให้กับพ่อนนท์นั่นเองนะคะไอ้เพ่นถึงได้บอกว่าอีหลาน้อยมีพ่ออยู่ทั้งหมดสามคนพุ่นเด้พี่น้องนะคะมีพ่อสามคนมีแม่สามคนนะคะคือสามคู่นี่ล่ะ ไอ้เพ่นจะเว้าอยู่เด้อค่ะเด้อย้อนไปเบิ่งก็ได้ว่าอีหลาน้อยมีพ่อแม่จักคน นะคะนับตั้งแต่มือลอยกระทงไอ้เพ่นได้ลงไว้อยู่ย้อนไปเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อก็สิมีแม่หน่อยพ่อเอกแม่นบ่คะนี่คือพ่อแม่บังเกิดเกล้าพ่อแม่ผู้มาดูแลเนาะพี่น้องเนาะแม่นพ่อเอกบ่แม่นพ่อบังเกิดเกล้าก็คือพ่อบุญธรรมที่มาสานต่อที่มาซอยเดินเคียงข้างอีหลาน้อยมาแต่มือแรกนะคะถือว่าพ่อเป็นผู้ให้นะคะนี่คืออีหลาน้อยก็เว้าเต็มปากว่าบ่ได้คิดว่าพ่อเอกเป็นพ่อบุญธรรมเลยนะคะนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยมีให้พ่อเอกนะคะให้เชื่อมั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เว้าไปแล้วอยากคุยอยากเคลียร์ก็เว้ากันชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือคู่แรกคู่หลักของอีหลาน้อยคือแม่น้อยคือแม่ผู้บังเกิดเกล้านะคะส่วนคู่ต่อมาก็คือบอสโจเสียนเอ่อบอสโจกับ สอนุชนะคะนี่คือพ่อแม่บุญธรรมที่ได้รับอีหลาน้อยเข้าสู่วงการและที่สำคัญคือรับเป็นลูกบุญธรรมเลยพี่น้องนะคะนี่คือคู่ที่สองส่วนคู่ที่สามก็คือพ่อนนท์แม่บีนะคะพ่อนนท์ก็คือเสี่ยวพ่อโจนี่เองนะคะไปไสมาไสเพิ่นฝากให้พ่อนนท์เป็นผู้ดูแลกับว่าประมาณนั้นแม่นเฮาบ่ฮับฮู้นำเพิ่นดอกว่าเพิ่นได้ฝากกันหรือเปล่าแต่มันเป็นความฮักความแพงที่เพิ่นสิต้องไปดูแล และที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้ลูกก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้ดูแลกันไปนะคะครบครบถ้วนหมดทุกเรื่องนั่นเองนะคะและที่สำคัญเป็นการซอยบอกซอยจดสอนซอยกันสามพ่อแม่ลูกเนาะสามคู่นี่คือคำว่าพ่อแม่ของอีหลาน้อยมีอยู่สามคู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคนะคะนี่คือเรื่องเล่าที่มาบอกสู่กันฟังบอสโจเพิ่นว่า สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองได้มือนี่ว่าสั่นเพิ่นให้ฉายานี่นะคะฉายานี่ก็คือเสี่ยวนนท์กับแม่บีนั่นเองนะคะเพิ่นดีใจความหมายเพิ่นดีใจว่าเสี่ยวได้มากินข้าวนำบ่ได้กินข้าวนำกันโดนแล้วถึงสามเดือนกว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะบอสโจเองเพิ่นก็ดีอกดีใจนั่นละได้มีโอกาสได้กินข้าวกินน้ำนำกันเนาะเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมาเว้าสู่กันฟังนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าหากว่ากดไลค์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปของแอดเพนนี่แหละนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมเป็นการนำส่งของ เอ ไอ นั่นเองนะคะซอยกันเนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญฝากแชร์นะพี่น้องเด้อแอดเพนกำลังลุ้นหมื่น subscribe นะคะ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทย พิมพ์คำว่า เอ บี จี ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ ฝากช่องให้กับแอดเพนนำแน่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปก็อย่าลืมชมเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณสำหรับบอสโจนะคะ เพิ่นเองก็ถือว่าเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของด้านโซเชียลอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็เป็นนักร้องอีกผู้หนึ่งที่บอกเลยว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญ ที่ติดอันดับโลกไปแล้ว เพิ่นสามารถเพิ่นยังมีความกรุณากับแอดเพนนะคะ ได้มาฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆ สู้ผู้สู้คนจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
เอ บี เจ
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ